มาโบ
วันนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมินจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปขอโชคขอลาภที่นี่นะคะน้าบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
เป็น
สุดยอดเลยนะคะที่นี้ที่ตรงนี้นะคะสุดยอดมาก
เมื่อก่อนหลวงตาโยนน่ะแกมาสร้างวัดตรงนี้เลยทีนี้ป่าไม้ไม่ให้ทำแกก็เลยไปทำที่นู่น
อ๋อ จะทำวัดแล้วก็เขาไม่ให้ทำ
มันเป็นป่าสงวนไง
อ๋อเป็นป่าสงวน
พอดีก็สร้างพระพุทธรูปแล้วก็มีพระธุดงค์แวะเวียนมาภาวนาบ่อย
อ๋อพระธุดงค์นะคะแวะเวียนมาจุดตรงนี้มาภาวนาที่นี่นะคะ
มีคนมาปัดกวาดประจำอยู่นี่นะทำไมว่าไม่เคยมาแปลกนะ
ไม่รู้จักค่ะ
ขอโชคลาภ งวดวันที่16 พฤษภาเนาะ เกียดไปเฉยๆเดินดูมีนายยังเคยไปนั่งภาวนาที่นู่น ขี่จักรยานมาสมัยแต่ก่อนเนาะจนพวกนั้นมันกลัว
อ๋อ
เย็นเนาะ
เย็นค่ะสงบมาก
สงบมาก
จุดตรงนี้นะคะก็อยู่ในป่านะคะท่านผู้ชม
สถานที่สงบนะ
ซึ่งเป็นป่าสงวนค่ะ สวัสดีค่ะณตานะคะก็วันนี้พาแอดมินนะคะมาจุดตรงนี้นะคะซึ่งเป็นป่าสงวนเดี๋ยวเรามาถามว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่ตรงไหนนะคะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นเขตป่าบ้านขยองเนาะมันเป็นป่าสงวนแห่งชาติ สมัยแต่ก่อนนี้หลวงตาโยนที่เราเคยรู้จักเนี่ยคนตำบลตาตุมเนี่ยรู้จักมูสมัยแต่ก่อนนะ ท่านก็บวชธรรมยุทธ์นี่แหละท่านก็มาธุดงค์แล้วท่านก็ปักหลักอยู่ตรงนี้แหละ ปักหลักอยู่ตรงนี้แล้วก็สร้างพระพุทธรูปหลายหลายองค์อยู่ค่ะตามจุด ที่เป็นหินตรงนี้นะหินเยอะมากเลย แล้วก็ ท่านก็อยู่นานอยู่พอสมควรมีคนกรุงเทพคนอะไรเขามาทำบุญเยอะสมัยแต่ก่อนนะ ทีนี้ก็มันเหมือนจะบุกรุกป่าเนาะก็เลยเขาก็ให้ท่านไม่ให้ท่านอยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยย้ายไปอยู่ที่วัดศรีมาเห็นไหมบ้านดาน่ะตรงนั้นน่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นที่รกร้างไปเลยแต่ว่า จะมีพระธุดงค์ มาพักมาแวะเวียนตลอดอย่างนี้นะเพราะมันเป็นสถานที่สงบ นี่ก็ที่บูรณะนี่ทำตอนหลังนี่ตอนอันนี้คือพระอาจารย์ที่อยู่วัด อะไรนะที่เราไปขอหวยนะวัดตรง เต่าทองนั่นแหละ วัดอะไรนะ วัดเรือทองวัดเรือทองนั่นแหละท่านมาทำอันนี้ให้เพราะว่าท่านถูกหวยเพราะว่าท่านถูกหวยอยู่หลายบาทเหมือนกันตอนนั้นเยอะท่านก็เลยมาสร้างอันนี้ให้
อ๋อ
ตอนมาสร้างก็ยายตาก็มาตอนนั้นนะ
ท่านสร้างเองเลย
จ้า
อ๋อท่านได้โชคจากที่นี่
ท่านสร้างได้ไปหลายแสน
ค่ะ
พอตอนหลังเห็นบอกถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรเห็นไหมท่านบอกว่าท่านถูกลอตเตอรี่
ค่ะ
ให้เยอะอยู่ ก็ให้พาเดินดูก็ได้นะมันเป็นเขตตำบลตะตุมนะคะมันอยู่ในเขตบ้านขยงทางไปเนิน400ส่วนใหญ่ก็เขาจะไม่ค่อยแวะกันคนจะไม่ค่อยรู้เนาะไอ้คนต่างถิ่นนะ ไม่ค่อยรู้แต่คนในถิ่นนี้เขาจะรู้บ่อยเห็นไหมที่มันจะสะอาดจะมีคนมาปัดกวาดอย่างนี้นะ จ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้ะ ขี่จักรยานกันมาแล้วก็มาหาพระธุดงค์ ตอนนั้นมาหาพระธุดงค์เสร็จ ไม่เจอท่าน ไม่เจอบอกโอ้ท่านไปไหนเนาะอย่างนี้นะ สักพักหันไปเห็นโดโดอย่างนี้เลยนะตรงนี้เลยอ้าว
เห็นอะไร
เห็นพระน่ะ
โอ้ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าโยมมาทำอะไรบอกมาขอเลขหวยโอ้พระไม่รู้จักให้เลขหวยดอกเขาว่านะ เนี่ยท่านมาธุดงค์อย่างนี้นะทีนี้มันมีกล้วยอยู่ กล้วยที่คนเอามาถวายเนาะ ท่านก็ให้เอากลับบ้านหมดเลย ทั้งกล้วยทั้งบุหรี่อะไรแต่ท่านไม่สูบนะพระธุดงค์องค์นั้น
ค่ะ
ก็พากันกลับไปคืนสมัยแต่ก่อนมันเงียบเงียบมาก25 ปี 25
ไม่เคยมาเลยนะคะท่านผู้ชมเพิ่งมาครั้งแรกนะคะก็เป็นเส้นทางขึ้นเนิน400นะคะซึ่งนะบอกว่าสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆมักจะมีพระธุดงค์นะคะมาจำศีลภาวนาที่นี่ค่ะซึ่งเป็นป่านะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วย
หินเยอะๆเล็กน้อยใหญ่นี่เดินไปดูเลยเดี๋ยวนายจะพาไปดู
ก้อนหินนะคะ โอ้
เดินไปดูเลยดูนะ
เนี่ยค่ะ ก็ที่ท่านเห็นนะคะหลังคา
พระพุทธรูปนี้ก็หลวงตายอนแหละทำไว้สมัยแต่ก่อน
หลวงหลังคานะคะก็คือ พระท่านก็น่าจะได้โชคจากที่นี่เยอะพอสมควรนะคะท่านก็เลยมาสร้างให้น่าจะมาภาวนาเนาะ
ท่านก็เลยมาสร้าง
และน่าจะได้โชคมาขอ
มาขอ เลขทีนี้ก็เลยได้
ค่ะ
ประมาณ 4-5 ปีนี่เลยที่เขา นี่ยังมีคนมานะนี่ มีคนมาอย่างนี้นะ ไปหญิงจะพาเดิน ดู ตรงนี้เป็นจุดใหญ่
เดี๋ยวนะจะพาเข้าเดินไปด้านในนะคะนะเคยไป
ดูนะคะดู
ภาวนาจำศีลที่นี่นะคะในป่า
ท่านที่ท่าน ดูมันสถานที่มันน่า พิศวง ฝากนี้ก่อนก็ได้
วันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมเข้าป่าจริงๆนะคะป่าจริงๆค่ะ
เอ๊ะมีคนมากวาดมาอะไรอยู่นั่น
แอดมินไม่เคยมานะคะมาครั้งแรกนะคะพอดีน้าชวนมาค่ะ จะพาแอดมินมาขอโชคนะคะ สาธุสาธุ
ไม่เห็น
สาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกขออนุญาตมาถ่ายทำรายการ ThaibanTV ขอให้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้ลูกขอให้ลูกและทุกท่านปลอดภัยนะคะ ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุ
หินหมดเลยแถวนี้น่ะ
โอ้มีแต่หินหมดเลยนะคะ เหมือนเต่าเลยค่ะ เหมือนหลังเต่าเลยค่ะก้อนหิน นั่นค่ะ เหมือนหลังเต่านอนอยู่ค่ะ
นี่แหละที่ สงสัยพระมาจำศีลแล้วก็มีคน จะมาสร้างกระท่อมตรงนี้นะ กระท่อมเดิมเป็นกระท่อมนั่นน่ะ
กระท่อมเดิมหรือเปล่าแล้วเขาไม่ให้อยู่
ไม่ให้อยู่ทีนี้มันก็เลยร้าง
ไม่ให้อยู่ แสดงที่ว่าเขาไม่ให้สร้างไงเขาก็ต้องรื้อออกเนาะ
อืม อืม อย่างนะคะ ลูกหลานไม่เคยมาขอเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้
ขออนุญาตมาเยี่ยมชมลูกหลานไม่เคยมาจริงๆมาได้เห็นเป็นบุญตาสาธุสาธุ
ขอจงอยู่จงอยู
ขอช่วยปกปักรักษาลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุ
่ แบบธรรมชาติอย่างนี้ตลอดเถิด
โอ้ยธรรมชาติสวยงามเนาะ
ดูอะเขาวันย้ายใหญ่
เถาวัลย์ใหญ่มากไม่รู้อายุเท่าไหร่นะคะดีไม่ดีเป็นร้อยร้อยปีอะค่ะ เนาะนะเนาะ เพราะว่าแก่มากเลย เถาวัลย์ยักษ์นะคะท่านผู้ชม
นี่ ดู เดินถ่าย เป็นด้วยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องวันนี้อากาศร้อนค่ะ
มาเลยที่
3 วันแล้วก็เลยหนีเข้าป่ากันนะคะ
ก็เป็น มีพญานาค
หนีเข้าป่าเพื่อจะมารับความเย็น
ไม้มันร้อยร้อยปีแล้วตรงแม่
เถาวัลย์อะดูสิ
อันนี้
เนี่ยหญิงดูสวยมากเลยเห็นบอกพระธุดงค์ชอบมาภาวนาน่ะ
อ๋อเพราะพระท่านชอบมาจำศีลภาวนาที่นี่อุ้ยมีเทียนด้วยนะ ดู
ผมขอตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เชิงโคหรอกเขาบางทีเขาอาจจะมาภาวนาเขาก็จุดเทียนแล้วเดินจงกรมโดนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมานั่งแล้วก็จุดเทียนเดินจงกรมที่นี่มีร่องรอยนะคะท่านผู้ชมว่ามีพระนะคะ
มีเทียนเห็นไหมเทียน
ท่านมาภาวนาที่นี่จริงๆอันนี้ก็เป็นร่องรอยนะคะที่
นี่ก็เทียน
จุดค่ะท่านมาภาวนาจำศีลที่นี่แล้วก็จุดเทียนยามค่ำคืน ท่านผู้ชมคะจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดก้อนหินนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีรูปปั้นนะคะ ก็คือมีพระก็จะแวะเวียนมาภาวนาที่นี่จำศีลนะคะแต่ สิ่งที่แอดมินสงสัยก็คือเนี่ยแหละค่ะ รอยค่ะก็เป็นเทียนนะคะ เหมือนพญานาคมากๆเลยค่ะ รูปร่างนะคะ ก็แปลกดีนะคะท่านผู้ชม
ใช่
บุกป่าจริงๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้
นี่
อะไร
ขอเลขขออะไรกับท่าน สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
นี่หญิง อยากยังเลย
ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมลองเสี่ยงดูค่ะ วันนี้นะคะก็เห็นตัวเลขแล้วนะคะน่าจะเป็นปีพ.ศ.ค่ะ 2532 นะคะ2532 นะคะ532 25 หรือ 32 นะคะ สาธุสาธุขอเจ้าที่เจ้าทางให้โชคลูกหลานด้วยเถิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่จุดตรงนี้นะคะก็มาครั้งแรกค่ะบุกป่านะคะ
เมื่อกี้ดูเหมือนเห็นหมามาเดินตรงเนี้ย
แล้วหายไปไหนแล้วหมา
อันนี้หนูพูดจริง
แล้วหายไปไหนแล้วหมา
หนูเดินมาตรงนี้แล้วหนูก็เห็นหมาแล้วหนูก็กระพริบตามันหายเลย
แล้วหมาอยู่ไหน พอหนูมองแล้วก็หายไปเลยอยู่ตรงนี้
อือฮึ
หนูเห็นเหรอ
ใช่ ใช่
เจ้ากระเดามา